เราจะมาพูดถึงโรคมะเร็ง โอ้ยพอพูดถึงมะเร็งทุกคนปิดจอปิดไม่ฟังเลยใช่ไหมเดี๋ยวฟังให้จบก่อนว่ามะเร็งนี้เป็นได้ก็รักษาได้ แต่ก่อนที่จะเป็นเราก็ต้องกลับมาสำรวจเรากินของถูกต้องไหม พักถูกต้องไหมได้พักร่างกายบ้างไหมน้ำเป็นยังไงบ้าง ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟังอโรคยศาสตร์ตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องปัจจัยชีวี วันนี้อาตมาภาพพระมหาควันชัยคัชโยเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหมอพรได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจอบรมให้ความรู้แก่แพทย์แผนไทยที่อโรคยศาสตร์ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์เราจะมาพูดถึงโรคมะเร็ง โอ้ยพอพูดถึงมะเร็งทุกคนปิดจอปิดไม่ฟังเลยใช่ไหมเดี๋ยวฟังให้จบก่อนว่ามะเร็งนี้เป็นได้ก็รักษาได้ แต่ก่อนที่จะเป็นเราก็ต้องกลับมาสำรวจปัจจัยชีวีของเราสำคัญที่สุดก่อนว่า องค์ประกอบอะไรที่ทำให้คนป่วยเป็นมะเร็งทั่วโลก กับโบราณกาลกับปัจจุบันนี้มีความแตกต่างเรื่องที่หนึ่งอาหาร อาหารสมัยโบราณกาลจะไม่มีเคมี นะปัจจุบันนี้อาหารที่เราท่านทั้งหลายทานเข้าไป เป็นอาหารที่มีเคมี จึงมีโครงการดีท็อกต่างๆ นานาของ นายดาบน้อยก็คือการดีท็อกล้างตับทีนี้ก่อนที่จะถึงกระบวนการนั้นเรามาสังเกตอาการก่อนว่า สมมติว่าท่านทั้งหลาย สาเหตุของการป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยองค์ประกอบมันเยอะแต่พฤติกรรมเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอก เช่น การอดนอนนอนดึกอยู่เป็นประจำ สองทุ่มครึ่งหรือว่า3 ทุ่มนี่ท่านต้องนอนแล้ว เมื่อท่านอดนอนอยู่เป็นประจำเนี่ยสิ่งที่จะส่งผลให้ท่านได้เห็นได้ชัดคือตับของท่านเริ่มมีปัญหา เมื่อท่านอดนอนท่านก็เริ่มกินกาแฟเข้ามา กินกาแฟมั่งบุหรี่มั่งแอลกอฮอล์มั่งจนนานๆเข้าจากปีเป็นปี2 ปี 3 ปี เป็นการส่งสัญญาณว่าตับของท่านเริ่ม ส่งสัญญาณของโรคร้าย โรคร้ายมีอะไรบ้าง เขาก็จะชอบเรียกว่าเป็นมะเร็งตับ ไวรัสตับ ตับอักเสบตับบีบ้าง มือตาเริ่มเหลืองบ้างตัวซีดขาวบ้าง อันนี้เป็นการส่งสัญญาณ และมันองค์ประกอบมาจากอะไรบ้างก็องค์ประกอบก็ย้อนกลับก่อนว่า เช่น กินอาหารที่ หมักดองมีสารกันบูด ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ได้กลับมาดูแลตัวเอง คือทำงานจนหามรุ่งหามค่ำ จนร่างกายสึกกร่อน เมื่อตับสึกกร่อนก็จะส่งผลกระทบต่อระบบโครงสร้างภายใน หัวใจม้ามอวัยวะไตลำไส้ระบบขับถ่ายรวนหมด ส่งผลให้ ฮอร์โมนต่างๆของร่างกายต่อมเลือดต่างๆ ก็จะมีผลกระทบทำให้น้ำหนักเริ่มลดนะเป็นผดผื่นคันเจ็บอาการเสียดแทง รู้สึกมีสิวขึ้นที่หน้าที่แก้ม ที่คางก็ส่งผลต่อระบบขับถ่ายส่งผลต่อระบบปอดส่งผลระดับหัวใจ เมื่อรู้ตัวทำยังไงก็เปลี่ยนพฤติกรรมกลับมาใช้ชีวิตโดยการใช้ อาหารที่เป็นชีวภาพ ท่านก็จะไม่เป็นโรคร้าย นี่คือข้อสังเกตให้เห็นว่าณเวลานี้ณปัจจุบันนี้สภาพแวดล้อม เช่นอากาศ แล้วก็อารมณ์ คนที่อยู่ห้องแอร์นานๆกลางคืนตลอดทั้งคืนจะส่งผลให้สภาวะของปอด และม้ามมันเริ่มชื้น แล้วก็ขาดออกกำลังกายแค่ท่านเดินขึ้นบันไดถอนหายใจเข้าลึกๆทุกวันทุกวันเพิ่มออกซิเจนในเลือดท่านก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วและก็กลับมาดีท็อกซ์ร่างกายปรับสมดุลใหม่นี่คือสำคัญที่สุดถ้าเป็นแล้วแต่ถ้าไม่เป็นก็สังเกตจากอาการเช่น ท่านดูดบุหรี่อยู่เป็นประจำดูแล้วว่าไม่กี่วัน ถ้าดูดบุหรี่แล้วท่านลองเป่าที่หัวแม่มือดูถ้ามันมีคราบสีน้ำตาลถือว่าเคมีต่างๆที่ตกอยู่ในบุหรี่และก็ตกอยู่ในลมและตกในเลือดมันจะส่งผลพอเป่าแล้วหัวเล็บของท่านก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนี่เป็นการสะสมของค่านิโคติน เลือดเลยขาดออกซิเจนพอเลือดขาดออกซิเจนก็กลายเป็นเบาหวานความดันไขมันความดันสูงความดันต่ำมั่งนานๆเข้าท่านก็กินยาลิ่มเลือดมั่งเกิดไขมันพอกตับมั่งเกิดอาการมึนหัวมึนศีรษะบ้างระบบขับถ่ายผิดปกติบ้างนี่คือเมื่อองค์ประกอบเกิดขึ้นท่านก็ต้องกลับมาย้อนดูก่อนว่าเรากินของถูกต้องไหม พักถูกต้องไหมได้พักร่างกายบ้างไหมน้ำเป็นยังไงบ้างก็จะบอกว่าดื่มน้ำยังไงช่วยร่างกายของท่านได้แค่หุงข้าวหุงยังไงช่วยดูแลหัวใจไตตับได้ดีนี่คือกรณีที่ว่าคนเป็นมะเร็งทั่วโลกนะทั่วโลกเนี่ยวันหนึ่งนะผู้ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย 3,000 คน แล้วเสียชีวิตก็หลักร้อยนะถือว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยเป็นอันดับที่1รองลงมา NCD แล้วก็หัวใจนั่นคือคำถามก็ได้คำตอบว่า แล้วทำยังไงห่างไกลโรคร้ายร่างกายต้องการด่างและกรดน้ำที่ท่านดื่มตื่นเช้าขึ้นมาน้ำออก10 ซีซีบีบมะนาวลงไปสัก10 หยด20 หยดกวนให้เข้ากันรับประทานเพื่อเพิ่มด่างและกรดในร่างกายออกซิเจน แบบนี้ทุกวันทุกวันท่านก็สัก10 หยด20 หยดกวนให้เข้ากันรับประทานเพื่อเพิ่มด่างและกรดในร่างกายออกซิเจน แบบนี้ทุกวันทุกวันท่านก็ โมเลกุลของเลือดออกซิเจนของเลือดก็ดีขึ้นแล้วจะไม่เป็นโรคร้าย ขอเจริญพรที่ท่านทั้งหลายที่ให้เกียรติรับชมรับฟังใน EP ที่ 1